ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆชาวโคกหนองนาโมเดลทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่ๆมารับชมงานขุด โคกหนองนาโมเดล หน้างานตรงนี้อยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ กับหน้างานขุดโคกหนองนาพื้นที่สี่ไร่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการขุดนะครับในส่วนของหลุมขนมครกนะครับ หลุมขนมครกที่จะช่วยในเรื่องของการดักตะกอนน้ำแล้วก็เก็บน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ในส่วนของหลุมขนมครกข้างหลังนะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็นทรงบ่อน้ำ infinity นะครับ ที่เราขุดในส่วนของบ่อน้ำตรงนี้นะครับ เพื่อจะนำดินในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาทำเป็นพื้นที่โคกนะครับ เพื่อจะ เป็นพื้นที่ปลูกสร้างนะครับ กระต๊อบที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ปลูกป่าไม้ด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โคกนะฮะ จะเป็นสามเหลี่ยมนะฮะพื้นที่นะครับ ยาวไปนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมีแบบให้ชมนะครับ ว่าพื้นที่เป็นเช่นไร พื้นที่ข้างหน้าก็จะกว้างนะครับ แล้วก็จะมีอ้วนตรงกลางนะครับ แล้วก็จะแหลมมาข้างหลัง นะครับ เราก็เลยได้ทำการออกแบบพื้นที่นะครับ เพื่อจะประยุกต์ ให้แบบตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้เหมาะสม กับพื้นที่นะครับ เพราะว่าเจ้าของที่เนี่ยต้องการพื้นที่ป่า ที่ของคลองไส้ไก่นะครับ บ่อน้ำ ที่กักเก็บน้ำนะครับ แล้วก็เป็นที่เลี้ยงปลาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ ทำการเกษตรนะครับ ต่างๆ ปลูกผักสวนครัวนะครับ ที่นาด้วยนะครับ ผมก็เลยได้ออกแบบในส่วนของ บ่อน้ำหลักจะอยู่ส่วนของข้างหน้านะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นหลุมขนมครกบ่อขนาดย่อม เนี่ยนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของ ดินหินดานนะครับ เป็นชั้นดินที่แข็งมากๆนะครับ จะออกเป็นสีแดงๆแล้วก็สีน้ำตาล นะครับ ดินโซนนี้นะครับก็จะ แข็งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าติดกับ ภูเขานะครับ ในส่วนของ พื้นที่ชายแดนนะครับ โซนบุญทลิกนะครับ พิบูลมังสาหาร โซนนี้จะเป็นชั้นดินหินดานนะครับ เป็นชั้นดินที่แข็งนะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นดินทราย ดินทรายโดยประมาณสัก หนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งเมตรกว่าๆทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ พื้นที่ด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะ หน้างานอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัด อุบลราชธานีนะครับ กับรถขุดนะครับ ทีมงานของ ทีมงานแก้วสง่านะครับ ก็ได้มาร่วมนะครับ ขุดในครั้งนี้นะครับ นะพื้นที่ทั้งหมดสี่ไร่นะครับ พื้นที่ก็จะยาวนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะฮะ ยาวไปนู่นนะครับ ก็จะแหลมมานี่ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่จำกัดพอสมควรนะครับ ข้างๆเราก็จะเป็นคันล้อมที่นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ เราจะขุดทะลุไปเชื่อมกับบ่อข้างหน้า พื้นที่ตรงนี้จะต่างระดับนะครับ เราเลยต้องขุดเป็นขั้นบันไดนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลองไส้ไก่ แล้วก็จะมีขั้นฝายชะลอน้ำในแต่ละจุด อันนี้เพื่อจะช่วยในเรื่องของการชะลอน้ำไม่ให้เทไปลงที่ข้างล่างหมดนะครับ กับรถขุดนะฮะ โคมัตสุนะฮะ พี ซี สองร้อย เป็นรถขุดที่มีขนาดใหญ่นะครับ เครื่องยนต์หกสูบนะฮะ มีกำลังทำงานได้ดีมากๆเลย เนี่ยนะครับ ตอนนี้ความคืบหน้าก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังไม่เห็นรูปเห็นร่างนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาถ่ายตอนเสร็จงานนะครับ ว่าหน้างานตรงนี้เสร็จจะเป็นเช่นไรนะครับตอนนี้เรายังเหลือเก็บงานอีกเยอะเลยนะครับ ความสวยงามยังไม่ได้ตกแต่งเนาะ ตอนนี้เราจะขุดแยกดินไว้ก่อนนะครับ เป็นโซนเป็นโซนไว้ เดี๋ยวเราจะเดินมาตกแต่งอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะ ก็จะเป็นเจาะเป็นสะดือลงไปนะครับ ความลึกอยู่ที่ประมาณ สี่ เมตรกว่าๆนะครับ ถึง ห้า เมตร การขุดดินในส่วนของพื้นที่บ่อนะฮะ เสริมไปทำเป็นคันล้อมที่นะครับ เพื่อจะช่วยในเรื่องของการมีเขตแดนที่ มีขอบรั้วเขตแดนนะครับ เอาไว้เป็นพื้นที่ปลูกป่าได้นะครับ ปลูกป่าไม้ต่างๆนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตคร่าวๆนะครับ หน้างานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ อยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตตอนเสร็จงานแล้วกันนะครับ ว่าหน้างานตรงนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ